ปัดอ่านหนังสือเหรอ
ใช่
เอาอ่านเข้า
วันนี้เข้าสู่
ฤ
ฤใบ
ฤดู
ฤดูใบไม้
ลองอลวงไม้เอกอืม
ร่วงแล้ว อากาศดี จังเลย เข้าสู่ฤดูใบไม้ ร่วงแล้ว ก็แส
ก็แสดง
ก็แสดงว่าเป็น ฤดูใบ
ฤ
ฤดูใบไม้ ร่วงแล้วสิ
ร่วงแล้วสิ
วัน
รออือมอลืมเอก
เริ่ม เริ่ม
เริ่ม
เริ่ม
ฤด
ฤดูใบไม้ร่วง
ู
เป็นหนึ่งในวันตาม
ปฏิ
ปฏิทิน จะ
จันทรคติ ของจีน
จันทร คติของจีน
ซึ่ง
ซึ่งเป็นวันแรก ของ
ฤดู
ฤดูใบไม้
ไม้ร่วง
ร่วง
อ่าอ่าอ่าพูดถึง
พูดถึง
ปฏิทิน
ปฏิทิน
จันทรคติ
จันทรคติคน โบราณไม่มี
โท โทอะไร
โทร
โทระอะไร
โทรหา
อืม
จะ
มือถือ โทรศัพท์มือถือ ใช่ไหม
จะ
มือถือหรือปฏิทิน
มือถือหรือปฏิทินแล้วจะ บัดถึง วันที่ได้ยินไงกัน